สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่แอนดี้ก็เตรียมตัวไปทำงานจ้ะ แต่วันนี้พี่แอนดี้จะไปทำงานในหมู่บ้านที่น้าสาวแฟนอยู่เนาะ จอยก็ฝากขนมจากเมืองไทยไปให้น้าสาวแฟนหนึ่งกล่องจ้ะ แล้วก็ในถุงนั้นก็คือไอ้ของม้วนผมอะจ้ะ น้าสาวแฟนให้น้องแอนกับน้องไมค์มาใช้ ทีนี้สาวๆเขาไม่ใช้กันนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือจะฝากน้าสาวแฟนจ้ะนะ เพราะว่าจอยก็แบ่งคนละกล่องนะจ๊ะ พี่สาวแอนดี้ แม่ย่า แล้วก็เหลือนั้นก็จะเอาไปให้ลูกสาวจอยคนเล็กที่ลอนดอนเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็แบ่งกันคนละนิดคนละหน่อยนะจ๊ะ
จอยก็เก็บเอาไว้ให้ลูกสาวจอยคนเล็กอันนึงจ้ะ แต่มันแป้งไม่เหมือนกันอันนั้นน่ะ อันนี้เอาให้น้าสาวแฟน ครั้งแรกนี่แหละ แกไม่เคยกินมาก่อนหรอกน้าสาวแฟน ฝากพี่แอนดี้ไปให้ เพราะพี่แอนดี้ต้องไปทำงานแถวนั้น แล้วก็จะเก็บเอาไว้ให้ลูกสาวคนเล็กนู่น ฉีดสเปรย์ใหญ่เพื่อนๆ กันแดด ดูหน้าถูกแดดไหม้หมดเลยแอนดี้ โอ้โห เอาทาทาทานั่นงั้น อย่างงั้นจ้ะ <laughs> พี่แอนดี้ขำ อ๋อ ฉีดฉีดอย่างนั้น เป็นสเปรย์ฉีดจ้ะนะ มันซึมเข้าไปในผิวเร็วดีจ้ะ มันเหมือนออยล์เพื่อนๆ แต่ห้ามฉีดตรงหน้า แอนดี้บอกจอย ดอกไม้เพื่อนๆ ดอกไม้ยามเช้าๆ นี่ดอกอันนี้มีเริ่มออกแล้วนี่ สวยเนอะ สตรอเบอรี่จอยกันนะ แล้วก็ไอ้นี่เริ่มออกดอกเพื่อนๆเนี่ย มะกรูดจอยเนี่ยติดดอก เริ่มติดดอกเห็นไหมมะกรูด นี่จ้ะ ยามเช้าๆก็ประมาณนี้แหละ สามีและลูกก็ไปทำงานตอนเช้าๆ จอยก็ไปทำบ่ายๆจ้ะ เข้างานไม่ตรงกันเนาะ บางคนอาจจะว่าน้องจอยไม่ทำงานเหรอ เห็นแต่สามีและลูกไปทำงานตอนเช้า จอยทำจ้ะ แต่จอยทำช่วงบ่าย เลิก 1 ทุ่ม พี่แอนดี้ทำเช้าเลิกบ่ายจ้ะนะ คือเขาทำงานธุรกิจของเขาเองอะเพื่อนๆเนาะ ส่วนน้องแอนก็ทำงานโรงงานก็จะเข้าเช้าเลิกเย็นอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ สวยนะดอกไม้ จอยแยกไอ้นี่เพื่อนๆ นี่ จอยแยก รดน้ำเมื่อเช้าละ จะขยายให้มันเต็มแผงไอ้เนี่ย ขยายไปทีละนิด ทีละนิด ทีละหน่อยจ้ะ แอปเปิ้ลมันก็ดกนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าไม่ดก ดกอยู่ เออ คิดว่าไม่ดก ดกอยู่นะ ติดหลายลูกอยู่ นี่ ลูกเขา นี่ แต่ไอเนี่ยดกเยอะ ดกเยอะ ดกมาก ดกเยอะ เสียงบอก ดกมากเพื่อนๆ ดูดิ อยู่ใต้ใบทั้งนั้นนะจ๊ะ นั่นน่ะ เห็นไหม ถ่ายแล้วถ่ายอีก ถ่ายทุกวัน ทุกปีจอยก็ถ่ายอย่างเงี้ยจ้ะนะ ถ่ายทุกวันอะมุมเนี้ย <laughs> ทุกวัน เพื่อนๆคงจะเบื่อกันเป็นแถวละ เพื่อนๆคงจะเบื่อกันเป็นแถวนะ ถ่ายทุกวันมุมเนี้ย เออ มันก็มุมแบบมุมสวยมุมรีแลกซ์ของจอยเนาะ ให้จอยถ่ายหน่อยเถอะมุมรีแลกซ์เนี่ย เออ เห็นไหม นั่นน่ะ กิ่งแทบหัก มันต้องหักแน่เหมือนปีที่แล้วว่ากิ่งหักอยู่ ปีที่แล้วมันกิ่งหักเลยนะโบตัน สีแดง ดอกโบตัน มาละพี่แอนดี้จะไปละ
Bright enough to
เออไปทำงานละ You have everything?
No.
เดี๋ยวไปเอานี่ให้พี่แอนดี้ส่งนางไปทำงานแอนดี้ จัดเลี้ยงอีก
ตี
ครับตีด้วย เออ ครับตีใครเขาสั่งเขาสอนบอกให้พูดว่าครับตีขอบคุณครับอย่างนี้ไหมเออครับตีเสียงบอก เออเอาวางดีๆเออนั่นขนม ไม่ใช่ไปเปิดกินกับเพื่อนเฮ่เฮ่ตอนเช็ดกระจกเสร็จนะแอนดี้
Done.
Don't open when you and Glenn have cup of tea.
Open it, love.
เออจากรถทำงาน
Nearly forgotten it.
หืม
No spills.
อืม โอเค good. น้ำจ้ะ เอาไปทำความสะอาด ไปแล้วนะบ๊ายบาย <laughs> ครับ
Shut gate for me.
โอเค bye แอนดี้ See you. Bye bye. พี่แอนดี้ทำงานแล้ว เออปิดประตู จอยก็จะเตรียมทำขาหมูต้มเค็มหรือข้าวขาหมูเนาะเพื่อนๆเนาะจอยไม่ได้ทำพะโล้ขาหมูนะเพื่อนๆนะ ถ้าเขาเรียกก็คือขาหมูต้มเค็มหรือข้าวขาหมูนั่นแหละจ้ะจอยก็มีขาหมูอยู่สองขาจอยก็ได้ล้างแล้วนะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีสามเกลอจ้ะสามเกลอแล้วก็ดอกอะไรเนี่ย ดอกโป๊ยกั๊กเหรอเพื่อนๆเนี่ยนะตำพอบุๆไม่ต้องตำให้ละเอียดนะเพื่อนๆนะไม่ต้องไปนำไปผัดนะจอยไม่เคยนำไปผัดจ้ะถ้าจอยทำไอ้ขาหมูอะขาหมูต้มเค็มจะไม่นำไปผัดจ้ะแล้วก็อันนี้ไข่ไก่จ้ะถ้ามีไข่เป็ดนี่ยิ่งดี เพราะว่าไข่เป็ดอะไอ้ไข่ขาวเขาจะเหนียวเพื่อนๆถ้าไข่ไก่มันไม่ค่อยเหนียว จอยก็ได้ผสมกับไอ้นี่ไว้แล้วจ้ะนะซีอิ๊วดำจอยก็ได้ผสมคลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำเอาไว้แล้วจ้ะเพราะว่าสีเขาจะได้สวยๆเนาะเพื่อนๆเนาะตอนเอาไปทำอ่ะเนี่ยจ้ะถ้าหมักไว้ข้ามคืนยิ่งดีจ้ะนะแล้วก็จะมีซอสก็คือมีเกลือจ้ะนะเกลือ แล้วก็ซีอิ๊วดำน้ำมันหอย น้ำตาลจ้ะนะจอยไม่ใส่รสดีนะเพื่อนๆนะ ก็จะประมาณนี้จ้ะมาจ้ะมาทำด้วยกันเพื่อนๆลืมบอกไปเพื่อนๆเอ้ยมาทำด้วยกันนี่คะน้าด้วยจ้ะคะน้าก็เก็บมาจากสวนนั่นแหละจ้ะนะจากสวนของที่จอยปลูกเอง สดๆจ้ะ นี่ เราก็จะเริ่มทำกันเลยจ้า
จอยก็ได้เตรียมน้ำเอาไว้แล้วจ้ะแล้วก็ใส่สามเกลอแล้วก็ดอกโป๊ยกั๊กลงไปจ้ะต่อด้วยซีอิ๊วดำใส่ไปนิดนึงน้ำมันหอยจ้ะใส่ลงไป นะกะปริมาณเอาเองจ้ะเกลือจ้ะ แล้วก็น้ำตาลจ้ะใส่ไปจอยจะไม่ใส่รสดีและผงชูรสนะเพื่อนๆนะจอยจะไม่ใส่ผงพะโล้ด้วยจ้ะ จากนั้นก็ใส่ขาหมูลงไปจ้ะเพราะว่ารสชาติ จอยไม่ชอบหวานมากเพื่อนๆนะ ข้าวขาหมูส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยหวานมากเนาะมันจะเอาไปออกเค็มๆหวานๆกร่อยๆจ้ะ จอยก็ใส่ไข่เนาะจากนั้นจอยก็จะตำพริกจ้ะตำพริกเอาไว้กินกับข้าวขาหมูจ้ะจอยเครื่องปั่นจอยมันพังเพื่อนๆจอยเลยมาตำแล้วตำยากยากพริกแช่แข็งอะมันลื่นจ้ะจอยก็เลยตำพอแบบ มันก็ไม่ได้แหลกดีหรอกเพื่อนๆมันก็ขลุกๆขะๆหยาบๆอะจ้ะเพื่อนๆเอาแค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละเนาะได้จ้ะ จอยก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปจ้ะนะเกลือน้ำส้มสายชูผงชูรสไม่ใส่นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปจ้ะทีนี้เนาะ พอได้ที่ก็ใส่ผักคะน้าพอให้มันแบบว่ายุบๆลงไปแค่นั้นแหละจ้ะพี่แอนดี้และลูกสาวชอบกินไอ้นี่ไงผักคะน้าเพื่อนๆแต่ว่าเมื่อกี้อะพริกจอยอะใส่ไอ้นี่นะเพื่อนๆนะรากผักชีด้วยจากพริกรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูสุกแล้วจ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ นะพี่แอนดี้ชอบจ้ะลูกจอยก็ชอบคือแม่ย่าก็ชอบอะจ้ะเมนูนี้ใครกินก็ชอบอะจ้ะ
ไปรษณีย์ก็มา ส่งของส่งก้าผักจ้ะแดดร้อนวันนี้ รำคาญหมาข้างบ้านมันเห่ามากเลย นกบินผ่านก็เห่า ร้อน ได้ยินปะ ดังเลยน่ะ ปวดหัวกับมัน โอ้โห นี่กาผักเพื่อนๆของจอยมันตายอ่ะจอยก็เลยสั่งใหม่จ้ะนี่ มะเขือหยาดทิพย์ จอยสั่งมะเขือหยาดทิพย์6อันนี้ น้องเขาใส่เขาแถมไอ้มะเขือนี่ มะเขือคางกบลายคางกบให้จอยฟรี โอ้โหเอาปากกาใส่มาให้ด้วย นี่นะสงสัยจะลืมเขียน <laughs> หยาดทิพย์มะเขือม่วงมะเขือเปราะ แล้วก็จะมีมะเขือเปราะม่วงเพื่อนๆนะ สงสัยนางจะลืมเขียนสงสัยอันนี้นางแถมให้ อันนี้ก็จะ ไอ้มะเขือลายคางกบ อันนี้สงสัยมะเขือ ไอ้ ม่วงเปราะม่วงจ้ะ จอยซื้อก้าละ2ปอนด์50นะเพื่อนๆนะ ห่อดีมากจ้ะแพ็คดีมากแม่ค้าเนี่ย ดูนะ เพาะดีจ้ะ ต้นเขาก็จะเอ็นๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขาฟื้นตัวเขาก็จะตั้งเองจ้ะ นอนมามันก็จะขดขดงองออย่างนี้ ร้อนเพื่อนเปิดบ้านไม่ได้แมงวันเต็มเลยเนี่ย บิน หลายรอบแล้ว อันนี้เปาะม่วง มะเขือเปราะม่วง เดี๋ยวจอยก็จะเอาไปสวนจ้ะเอาไปลงกระถางเลย อันนี้ลายคางกบจ้ะ หน้านี้เพาะกินจ้ะ ซื้อเขาก็แพง รดน้ำเขาหน่อยจ้ะนะ เพราะว่าเขา ไม่ได้รดน้ำ ข้ามวันไอ้ข้ามคืนเพื่อนๆรดหน่อย รดชุ่มๆ เดี๋ยวจอยก็ พรุ่งนี้ถึงจะเอาไปสวนนะจ๊ะ วันนี้ยัง อย่างนี้มีประโยชน์นะเนี่ยซื้อมาจากร้านมือสอง เหลือนี่ก็รดตรงนี้ น่าจะทำอาหารเสร็จก็นี่ให้ดูนี่แหละจ้ะ ผักที่สั่งมา เด็ดใบข้างล่างเขาออกด้วยจ้ะ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีเชื้อโรคเนาะ ของจอยมันก็ปรับสภาพกับอากาศไม่ได้เพื่อนๆ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ผักก็เลยเหี่ยวรากเน่าจ้ะนะ โอเค ทุกคนไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ บาย